ได้นะคะ ครั้งนี้นะคะสาวแป๋มก็นำมาเป็นข้าวผัดอย่างที่เห็นเลยนะคะ ก็เราจะใส่เนื้อหมูเนื้อไก่หรืออะไรก็ได้นะคะ แต่วันนี้นะสาวแป๋มก็จะทำข้าวผัดไข่นะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวผัดไข่ของเรานะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะ สาวแป๋มก็จะพาเพื่อนๆมาทำข้าวผัดนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ก็มีน้ำมันติดอยู่ที่หม้อนะคะ เราก็ใส่หัวหอมลงไปนะคะ ใส่น้ำมันลงไป
Aber nicht so schwarz wie Rolf seine gestern bei dir, ne?
อืม
<laughs> Hab ich gesehen.
Ich kann, ja.
Ja. Ja.
นะคะ ก็อาคะสาวแป๋มก็จะใส่หัวหอมนะคะ จะเป็นหอมขาวหอมแดงอะไรก็ไม่เป็นไรนะคะ ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะลงไปเลยนะคะใส่เข้าไปเลยนะคะ แล้วก็คนนะคะเพื่อนๆจ๋าวิธีทำข้าวผัดของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆจ๋าสาวแป๋มก็จะเตรียมข้าวนะคะ นี่เตรียมข้าว อุ้ย เตรียมข้าวนะคะ แล้วก็ไข่นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่เราใส่หอมลงไปเรียบร้อยนะคะ ก็ ตีไข่ลงไป นะคะ ตีไข่ลงไป จะไข่กี่ฟองก็ตีลงไปเลยนะคะ นี่ น่ากินนะคะ ก็สาวแปมก็จะไข่ใส่สี่ฟองค่ะ อืม อุดมไปด้วย วิตามินนะคะ ครบถ้วน ได้สารครบถ้วนนะคะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ ไข่ข้าวลงไปจ้า อ่า ทำให้หมดเลยนะคะ เสียดายข้าวนะคะ เพราะว่าข้าวเป็นข้าวที่หุง ทานที่ทำงานนะคะ แล้วก็ เหลือนะคะ ก็ ข้าวราคาแพงนะคะ เราจะไม่ทิ้งไม่ขว้างนะคะ ก็ขอเก็บ ขอเก็บ จานนะคะ นี่เลยนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ เพื่อนๆค่ะ จะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ นี่เลยนะคะ ซีอิ๊วหวานนะคะ ใส่ลงไปนิดนึงนะคะ ตามชอบใจนะคะ เพื่อนๆจ๋า แล้วก็คนค่ะ ซีอิ๊วหวานใส่ลงไปแล้วนะคะ เราไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ เพื่อนๆจ๋า สูตรเด็ดนะคะ ใครจะใส่ซอส พริกลงไปก็ได้นะคะ ซอสพริกทำให้มีสีสันนะคะ แล้วก็รสชาติเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่า นี่เลยนะคะ ก็ คนให้เข้ากันนะคะ รอให้เขากลมกลืนกันนิดนึงนะคะ ข้าวนะคะที่เอามาหุงนำมาหุงนี้ออกจะ ค่อนข้างไปทาง เละนิดนึงนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋าทีนี้นะคะ ลดไฟลงนะคะ อืม ข้าวก็จะออกเละนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า จะไม่ทิ้งข้าวนะคะ เราก็สามารถนำมาผัด หรือเป็นข้าวต้มได้นะคะ ครั้งนี้นะคะสาวแป๋มก็นำมาเป็นข้าวผัดอย่างที่เห็นเลยนะคะ ก็เราจะใส่เนื้อหมูเนื้อไก่หรืออะไรก็ได้นะคะ แต่วันนี้นะสาวแป๋มก็ จะทำข้าวผัดไข่นะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวผัดไข่ของเรานะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ ร้อนมากๆนะคะวันนี้ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ก็คือข้าวผัดของเรานะจ๊ะ มาค่ะเพื่อนๆมาทานข้าวผัดจานใหญ่ๆกันมาค่ะเพื่อนๆจ๋ามาทานข้าวผัดกัน ไม่มีน้ำพริกไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยนะคะวันนี้ขอแค่นี้นะคะ อืม วันนี้ร้อนมากๆอืมอร่อย แซ่บค่ะแซ่บพี่น้องจ๋า นี่เลยนะคะ ข้าวผัดใส่ไข่แถมไข่ดาวอีกหนึ่งฟองจ้ะอืมคำใหญ่ๆจ้ะ อืม ร้อน ฮ้อนหลายจ้ะพี่น้อง ฮ้อนคักฮ้อนแน่มื้อนี้ คำใหญ่ๆจ้ะ อืม จุกๆไปเลยค่ะ อืม แซ่บจะแซ่บ แค่นี้ก็พอนะคะ อืม แซ่บค่ะ ที่นั่งกินบ่ปากบ่เว้าเพราะว่า หิวค่ะพี่น้องจ๊ะ หิว นะคะ เอ่อเฮ็ดกับข้าวแล้วจั่งรู้สึกว่าเจ้าของหิวค่ะคือความหิวคือ หิวแล้วต้องรีบทำนะคะ แล้วก็ ถ้าทำเสร็จแล้วก็ต้องรีบกินนะคะเพราะว่า ไม่งั้นนะคะจะเหมือนคน คือถ้าหิวแล้วสั่นนะคะ ก็ต้องรีบกินนะคะเหมือนคนขาดน้ำตาลนะคะ เหมือนคนเป็นเบาหวานแต่ไม่ใช่นะคะไม่ได้เป็นเบาหวานนะคะ คือ เคยกินข้าวตรงเวลาในตอนเฮ็ดงานในตอนในมื้อที่เฮ็ดงานน่ะค่ะ สิพักเที่ยงแล้วก็กินข้าว แต่ว่ามื้อ วันอาทิตย์ที่เราหยุดบ่ได้เฮ็ดงานค่ะจะบ่กินข้าวเที่ยงนะคะจะไปกินข้าวบ่ายเนี่ยแหละช่วงนี้ก็บ่ายสองแล้วค่ะ ก็เลยหิว แล้วก็มีความรู้สึกว่าเจ้าของสั่นค่ะเพราะว่ากินข้าวบ่ตรงเวลานะคะ บ่ได้เป็นน้ำตาลนะคะ แล้วก็อิ่มแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ขอไปทานหลังบ้านนะคะ ขอไปทานในครั้งต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะสาวแปมต้องลาไปแล้วนะจ๊ะขอบคุณมากมายค่ะสวัสดีค่ะ